แนะนำทีมในรอบแบ่งกลุ่มกลุ่ม B ยูโร 2024 กระทิงดุสเปน ทัพตาหมากรุกโครเอเชีย อัสซูริอิตาลี และอินทรีแดงดำแห่งยุโรปแอลเบเนีย ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่คนคอบอล ทีมชาติแอลเบเนียครับซิลวินโยเข้ามากุมบังเหียนเมื่อเดือนมกราคมปี 2023 และถือเป็นการเปิดศักราชใหม่ของทีมชาติแอลเบเนีย โดยกุนซือชาวอิตาเลียน สร้างทีมได้อย่างสุดยอดทำให้พวกเขาได้ทะลุเข้าไปเล่นรอบสุดท้าย ในศึกยูโรครั้งนี้เป็นครั้งที่ 2 ในหน้าประวัติศาสตร์ของประเทศ ซึ่งก่อนหน้านี้เคยทำได้เมื่อปี 2016 ตำนานฟูลแบ็กอาร์เซนอลสามารถปั้นชาติเล็กๆ ให้กลายเป็นทีมสุดเซอร์ไพรส์ได้อย่างน่าเหลือเชื่อ โดยในรอบคัดเลือกพวกเขามีอันดับที่เหนือกว่าทีมชั้นยอด อย่างสาธารณรัฐเช็ก และก็โปแลนด์ การคว้าแชมป์กลุ่ม E พร้อมกับคว้าตัวไปเล่นรอบสุดท้ายที่เมืองเบียร์แบบอัตโนมัติ ถือเป็นผลงานชิ้นโบแดงของซิลวินโยอย่างแท้จริง และด้วยสไตล์การเล่นที่เน้นการช่วยเหลือกัน ถือเป็นจุดแข็งสำหรับแอลเบเนีย อีกหนึ่งประเด็นที่น่าสนใจคือแอลเบเนียภายใต้การกุมบังเหียนของซิลวินโยพวกเขาไม่เคยแพ้ใครเลยแม้แต่เกมเดียว หลังจากทำประตูขึ้นนำซึ่งเกิดขึ้น 6 แมตช์ติดต่อกันเลยทีเดียวนะครับ สตาร์ประจำทีมยกให้อาร์มันโด โบรยาครับ ถึงแม้แอลเบเนียจะถูกมองเป็นเพียงไม้ประดับในกลุ่มนี้ แต่พวกเขาไม่ใช่คู่แข่งชาติอื่นๆที่จะประมาทได้อย่างเด็ดขาดนะครับ เพราะขุมกำลังของทีมส่วนใหญ่ขาแข้งอยู่ในลีกชั้นนำของยุโรป และผู้เล่นที่อันตรายอย่างยิ่งก็คืออาร์มันโด โบรยาหัวหอกวัย 22 ปี ซึ่งเป็นนักเตะของเชลซีก่อนจะย้ายไปเล่นแบบยืมตัวให้กับฟูแล่มในช่วงตลาดซื้อขายนักเตะรอบ 2 เดือนมกราคม แม้โบรยาอาจจะยิงประตูได้ไม่เยอะกับต้นสังกัด แต่ถือเป็นผู้เล่นที่แอลเบเนียต้องพึ่งพาอย่างมากสำหรับในนามทีมชาตินั้นโบรยาซัดไปแล้ว 5 ประตูจาก 20 เกม อาจจะดูน้อยไปนิดหน่อย แต่หากมองจากภาพรวมสำหรับแข้งที่อายุ 20 ต้นๆ ถือว่าสอบผ่านเลยทีเดียวนะครับ ที่สำคัญเขาผ่านประสบการณ์ดวลกับกองหลังชั้นนำในพรีเมียร์ลีกซึ่งน่าจะช่วยยกระดับฝีเท้าของเขาพอสมควร โอกาสการเข้ารอบน็อกเอาท์ของแอลเบเนียให้อยู่ที่ 30% นะครับสำหรับโปรแกรมยูโร 2024 ของทีมชาติแอลเบเนีย วันเสาร์ที่ 15 มิถุนายนพบกับอิตาลีเวลาตี 2ครับ พุธที่ 19 มิถุนายนพบกับโครเอเชีย และก็วันจันทร์ที่ 24 มิถุนายนพบกับทีมชาติสเปนเวลาตี 2 เช่นกันนะครับ มาต่อกันที่โครเอเชีย นับตั้งแต่ที่สลัตโก ดาลิชเข้ามากุมบังเหียนทีมชาติโครเอเชียเมื่อปี 2017 เขาก็สามารถสร้างทีมให้กลายเป็นทีมชาติที่แข็งแกร่งโดยเฉพาะการคว้าตำแหน่งรองแชมป์ฟุตบอลโลกในปี 2017 และก็สอยอันดับ 3 ในเวิลด์คัพ 2022 รวมทั้งคว้ารองแชมป์ยูฟ่าเนชั่นส์ลีก 2023 ด้วย ขณะที่ในเกมยูโร 2020 ทัพตาหมากรุกต้องเจอคู่แข่งที่แข็งแกร่งอย่างสเปนในรอบ 16 ทีมสุดท้ายทำให้พวกเขาต้องโบกมือลาทัวร์นาเมนต์ไปอย่างรวดเร็ว แต่ก็เหมือนสวรรค์เป็นใจ เพราะทัพกระทิงดุที่ทำให้เจ็บช้ำเมื่อ 4 ปีที่แล้ว และเจอกันในรอบชิงเนชั่นส์ลีกได้มาอยู่ในกลุ่มเดียวกันทำให้มีโอกาสล้างแค้นนะครับสำหรับผลงานของโครเอเชียในรอบคัดเลือก อาจจะไม่ค่อยสวยหรูนัก เมื่อทำได้เพียงจบอันดับ 2 ของกลุ่มดี โดยเป็นรองตุรกีเพียง 1 คะแนนเท่านั้น แต่กระนั้นด้วยขุมกำลังของทีมที่ค่อนข้างมีความเก๋าเกม และค้าแข้งอยู่ในลีกชั้นนำของยุโรป รวมทั้งเล่นร่วมกันมานาน น่าจะทำให้ทีมได้ประโยชน์จากจุดนี้ โครเอเชียชุดนี้มีจุดเด่นในแผงกองกลาง และเกมรับ ส่วนเกมรุกอาจจะต้องปรับปรุงอยู่บ้าง แต่ก็ยังอันตรายหากมีโอกาสได้จบสกอร์ ฉะนั้นเพื่อนร่วมกลุ่มถ้าหากเล่นผิดพลาด ก็มีสิทธิ์โดนเจาะตาข่ายเอาได้ง่ายๆนะครับสำหรับสตาร์ประจำทีมต้องยกให้กับลูก้าโมดริช คงไม่มีใครปฏิเสธว่านี่คือจอมทัพที่เก่งที่สุดของโครเอเชียในยุคนี้ ผลงานที่เขาสร้างเอาไว้กับเรอัลมาดริดเป็นเครื่องการันตีความยอดเยี่ยมได้เป็นอย่างดี โดยเฉพาะการช่วยทัพราชันชุดขาวคว้าดับเบิลแชมป์เมื่อฤดูกาล 2023-2024 แม้ตอนนี้โมดริชจะอายุปาเข้าไป 38 ปีแล้วก็ตาม แต่พละกำลังยังคงเหลือเฟือกระนั้นจุดเด่นของเขาคือมันสมอง และการผ่านบอลที่แม่นยำราวกับจับวาง ซึ่งนี่คือจุดอันตรายที่สุดที่คู่แข่งต้องระวังเอาไว้ให้ดีเลยแหละครับสำหรับยูโรที่ดินแดนไส้กรอกน่าจะเป็นทัวร์นาเมนต์ระดับชาติครั้งสุดท้ายของเขา และงานนี้แฟนบอลโครแอตคงจะได้เห็นโมดริชระเบิดฟอร์มที่ดีที่สุดของเขา เพื่อนำชาติบ้านเกิดไปให้ไกลที่สุด เท่าที่จะสามารถทำได้นะครับ โอกาสการเข้ารอบน็อกเอาท์ของทัพตาหมากรุกโครเอเชียให้อยู่ที่ 60% นะครับสำหรับโปรแกรมยูโร 2024 ของทีมชาติโครเอเชียครับ วันเสาร์ที่ 15 มิถุนายนเจอกับสเปนเวลา 5 ทุ่มตรง พุธที่ 19 มิถุนายนเจอกับแอลเบเนียเวลา 2 ทุ่มตรง และก็วันจันทร์ที่ 24 มิถุนายนเจอกับอิตาลีเวลาตี 2 นะครับ ต่อกันที่ทีมชาติอิตาลีครับอาซูรี่ในฐานะแชมป์เก่าเกือบไม่ได้ป้องกันแชมป์เพราะพวกเขาต้องเหนื่อยสายตัวแทบขาดในรอบคัดเลือก โดยได้ผ่านเข้ามาเล่นรอบสุดท้ายที่ประเทศเยอรมันแบบอัตโนมัติ ด้วยผลต่างประตูได้เสียที่ดีกว่ายูเครนเท่านั้น ทัพอาซูรี่มีการเปลี่ยนแปลงสำคัญ เมื่อลูชาโน สปัลเลตติเข้ามารับหน้าที่กุมบังเหียนแทนที่โรเบโต มันชินีในเดือนสิงหาคมที่ผ่านมา หลังจากนำนาโปลีคว้าแชมป์กัลโช่เซเรียอาอิตาลีฤดูกาล 2022-2023 โดยในช่วงแรกสปันเลตติต้องใช้เวลาอยู่พอสมควรในการเปลี่ยนแปลงปรัชญาฟุตบอลของเขาให้เข้ากับทีมชาติ ผลงานของสปันเลตติอาจจะลุ่มๆดอนๆในช่วงแรกๆแต่หลังจากนั้นอิตาลีก็ค่อยๆพัฒนาและมีฟอร์มการเล่นที่ดีขึ้นอย่างต่อเนื่องโดยในรอบคัดเลือกพวกเขาแพ้ให้กับอังกฤษเท่านั้นสำหรับการยกพลบุกเมืองเบียร์ครั้งนี้สปันเลตติเลือกผู้เล่นแบบผสมผสานโดยมีนักเตะมากประสบการณ์จากชุดแชมป์ยูโร 2020 กับแข้งสายเลือดใหม่ที่จะช่วยผนึกกำลังป้องกันแชมป์ในปีนี้สำหรับสตาร์ประจำทีมยกให้เฟเดริโก เคียซ่าสปันเลตติสร้างทัพมักกะโรนีชุดนี้โดยเน้นการเล่นเป็นทีมซึ่งการจะหาสตาร์ที่โดดเด่นค่อนข้างยากแต่ถ้าหากเลือกมา1รายแล้วคงหนีไม่พ้นเฟเดริโก เคียซ่าแนวรุกคนสำคัญของทัพม้าลายยูเวนตุสดาวเตะวัย 26 ปีเป็นหนึ่งในผู้เล่นสำคัญที่ช่วยทัพอิตาลีคว้าแชมป์ยูโรเมื่อ 4 ปีที่แล้วขณะที่ผลงานกับยูเวนตุสก็ยังถือว่ารักษามาตรฐานเอาไว้ได้และนั่นเป็นเหตุผลที่ทำให้เขามีชื่อพัวพันกับทีมยักษ์ใหญ่มากมายหลายทีมรวมทั้งหงแดงลิเวอร์พูลด้วยนะครับแม้ว่าสถิติการยิงประตูกับทีมชาติอิตาลีจะมีแค่ 7 ประตูจากการลงสนาม 46 นัดแต่นักเตะมีจุดเด่นในเรื่องของการสร้างโอกาสและนี่คือปัจจัยสำคัญที่สปันเลติต้องการจากเคียซ่านะครับโอกาสการเข้ารอบน็อกเอาท์ของอัสซูรี่อิตาลีให้อยู่ที่ 60% นะครับ สำหรับโปรแกรมยูโร 2024 ของทีมชาติอิตาลีวันเสาร์ที่ 15 มิถุนายนพบกับแอลเบเนียเวลาตี 2ครับวันพฤหัสบดีที่ 20 มิถุนายนพบกับสเปนเวลาตี 2และก็วันจันทร์ที่ 24 มิถุนายนพบกับโครเอเชียเวลาตี 2นะครับ ที่ทีมชาติสเปนทัพกระทิงดุไม่ประสบความสำเร็จกับทัวร์นาเมนต์ระดับชาติมาแล้ว 2 รายการติดต่อกันโดยในศึกยูโร 2020 ต้องพลาดท่าแพ้การดวลจุดโทษให้กับทีมชาติอิตาลีในรอบรองชนะเลิศส่วนในมหกรรมฟุตบอลเวิลด์คัพ 2022 ต้องน้ำตารินอีกครั้งจากการพ่ายจุดโทษให้กับโมร็อกโกทีมม้ามืดในรอบ 16 ทีมสุดท้ายสำหรับยูโร 2024 น่าจะเป็นทัวร์นาเมนต์สำคัญที่ได้วัดกึ๋นของหลุยส์เดลาฟูเอนเต้ซึ่งเข้ามารับตำแหน่งกุนซือต่อจากหลุยส์เอนริเก้ในช่วงปลายปี 2022 และสามารถสร้างผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมด้วยการนำชาติบ้านเกิดคว้าแชมป์กลุ่ม A ในรอบคัดเลือกด้วยสถิติชนะ 7 แพ้ 1 เท่านั้นเจ้าของแชมป์ยูโร 3 สมัย 1964 2008 และ 2012 เป็นทีมที่มีความสมดุลทั้งเกมรุกและก็เกมรับโดยสถิติในรอบคัดเลือกตะบันคู่แข่งไปถึง 25 ประตูและเสียเพียงแค่ 5 ลูกเท่านั้นซึ่งนั่นแสดงเห็นว่าพวกเขา มีมาตรฐานในการครองเกม และสร้างโอกาสได้เหนือกว่าคู่ต่อกร รวมทั้งยังมีความแข็งแกร่งในแผงหลัง ยากที่จะเจาะเข้าไปส่องประตูได้แบบง่ายๆ แม้ในกลุ่มนี้สเปนจะถูกยกให้เป็นทีมเต็งหนึ่งก็ตาม แต่พวกเขามีงานช้างรออยู่ นั่นคือการดวลกับอิตาลี ซึ่งเคยทำให้น้ำตาตกเมื่อ 4 ปีที่แล้ว และโครเอเชีย ที่ได้ชื่อว่าเป็นทีมชาติที่มีขุมกำลังชั้นยอดมากมาย ส่วนแอลเบเนียแม้จะโดนมองว่าเป็นไม้ประดับ แต่ก็อาจจะทิ่มแทงให้บาดเจ็บได้ถ้าประมาทนะครับสำหรับสตาร์ประจำทีมยกให้โรดรีครับ ผลงานของโรดรีกับแมนเชสเตอร์ซิตี้เป็นเครื่องการันตีคุณภาพของนักเตะอยู่แล้ว โดยนี่คือหนึ่งในห้องเครื่องสำคัญของทัพเรือใบสีฟ้า นับตั้งแต่ที่ย้ายมาจากแอตเลติโกมาดริดมาเล่นในถิ่นเอติฮัดสเตเดียมเมื่อปี 2019 โรดรีมีบทบาทที่โดดเด่นอย่างยิ่งในแผงกองกลางของแมนเชสเตอร์ซิตี้โดยเฉพาะ 2 ฤดูกาลที่ผ่านมาที่ช่วยนำทีมคว้าทริปเปิลแชมป์เมื่อซีซั่นที่แล้ว และแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษฤดูกาลล่าสุด ซึ่งเป็นแชมป์สี่สมัยติดต่อกันทีมแรกในหน้าประวัติศาสตร์ลูกหนังอังกฤษ โดยกองกลางวัย 27 ปีแข็งแกร่งในการครองบอล มีสายตาที่เฉียบคม และผ่านบอลได้อย่างแม่นยำ ที่สำคัญสามารถดันขึ้นไปยิงประตูสำคัญได้หลายครั้ง แน่นอนว่าโรดรีจะเป็นผู้เล่นทัพกระทิงดุชุดนี้ ที่ทีมไม่สามารถขาดไปได้เลย โอกาสการเข้ารอบน็อกเอาท์ของกระทิงดุสเปนให้อยู่ที่ 60% นะครับสำหรับโปรแกรมยูโร 2024 ของทีมชาติสเปน เสาร์ที่ 15 มิถุนายนพบกับโครเอเชียเวลา 5 ทุ่มตรง พฤหัสบดีที่ 20 มิถุนายนพบกับอิตาลีเวลาตี 2 และวันจันทร์ที่ 24 มิถุนายนพบกับแอลเบเนียเวลาตี 2 นะครับ เอาบอลทุกท่านคิดว่าทีมไหนจะสามารถผ่านเข้าสู่รอบน็อกเอาท์ได้สำเร็จในกลุ่ม B ซึ่งถือเป็น Group of Death สำหรับยูโร 2024 ครั้งนี้นะครับ สามารถกดไลค์กดแชร์แล้วก็ไปคอมเมนต์บอกไว้ใต้คลิปได้เลย เจอกันใหม่คลิปหน้าบน channel คนคอบอลเช่นเดิม